สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนในเพจแฟนผีไร้ขนของพี่อ้นเดอะวอยซ์ด้วยนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับค่ำคืนนี้วันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ ช่วงเวลาเที่ยงคืน 55 นาทีตามเวลาของประเทศไทย ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราจะลงทำการแข่งขัน ยูฟ่าแชมเปี้ยน ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 โดยจะไปเยือนเจ้าบ้านอย่างอิสตันบูลบาซักเซเฮียที่ตุรกีนะครับ อิสตันบูลนี่คือทีมแชมป์ลีกของตุรกีเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อ้นจะมาคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริง 11 line up ของทัพปีศาจแดงในค่ำคืนนี้กันสักหน่อยนะครับ ว่าใครจะได้ลงสนาม ใครจะได้พักผ่อนกันบ้างนะครับ ก็ ที่ผ่านมานะครับแมนยูในพรีเมียร์ลีกต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาที่ได้ลงเล่นในเกมยุโรปอย่างแชมเปี้ยน ลีกเนี่ยมักจะโชว์ฟอร์มดีนะครับ เพราะว่า 2 นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยทีมเราเก็บมาได้ 6 คะแนนเต็ม จากการบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงมา 2-1 แล้วก็เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดถล่มแอร์เบไลป์ซิกไป 5-0 นะครับ โดยวันนี้ทางเว็บไซต์ buildlineup.com นะครับ ที่เป็นข้อมูลของพี่อ้นในวันนี้ เขาคาดการณ์ว่าโอเลกุน่าโซชา น่าจะพักผู้เล่นตัวหลักอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดส แฮร์รี่ แม็กควาย เฟร็ด มาคัส แรดฟอร์ด รวมไปถึงดาบิด เดเคอาด้วยนะครับ โดยทางเว็บไซต์ให้เหตุผลว่าเนื่องจากแมนยูมีโปรแกรมหนักในพรีเมียร์ลีกที่จะต้องเจอกับเอเวอร์ตัน ในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับ แมนยูก็จะมาในระบบ 4 กองหลังนะครับ เป็นอารอน บันบิซาก้า อักเซล ตอนเซเบ้ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ และก็ลุคชอ โดยที่ทางเว็บไซต์ buildlineup.com เนี่ย คาดว่าดีน แฮนเดอร์สันจะได้ลงสนามเฝ้าเสาแทนดาบิด เดเคอานะครับ ส่วนแผงกองกลาง 3 คนให้เนมันยามาติดทำหน้าที่ตัดเกมอยู่ข้างหลังของดอนนี่ ฟานเดอร์เบก แล้วก็พอล ป็อกบาที่จะช่วยกันทำเกมเหมือนในนัดที่ถล่มแอร์เบไลซิกนะครับ ส่วน 3 แนวรุกในค่ำคืนนี้ให้เมสัน กรีนวูดยืนทางฝั่งขวา ขณะที่อองโตนี่ มักซิยาวที่ไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีก จะได้ลงเล่นทางฝั่งซ้าย โดยมีเอดิสัน คาวานี่นะครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า นะหลังเมื่อวันอาทิตย์ที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยได้ลงสนามไปแต่ก็ต้องบอกว่าบทบาทน้อยเหลือเกินนะครับ ถ้าดูจากรูปแบบการเล่นก็เหมือนเดิมครับ มาในระบบ 4-3-3 ประมาณนั้นนะ ออกแนวเป็น 4-3-3 ก็ถ้าเป็น line up นี้ ตามที่ buildlineup.com เขาจัดมาก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับสำหรับแมนยูในค่ำคืนนี้ แล้วก็น่าจะเป็นผลดีกับ ตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงสนามด้วยอย่างอักเซล ตวนเซเบ้ ดีนแฮนเดอร์สัน รวมไปถึงคาวานี่แล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับเพราะว่าเกมยุโรปก็ถือว่าเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นตัวสำรองได้มีโอกาสสัมผัสเกมแล้วก็ได้ลงสนามมั่งแต่ถ้าจะให้ดีนะฮะ ควรจะให้ตัวสำรอง ได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษบ้างนะครับ ตัวจริงหลายคนนี่ต้องบอกว่าควรจะได้พักแล้วนะอย่างเช่นพอล ป็อกบานะครับอ่ะคืนนี้ก็มาติดตามกันได้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียนะครับผลจะจบลงยังไง ชนะไหมเสมอไหมเดี๋ยวคงต้องมาติดตามกันแต่ถ้าดู จาก ชื่อชั้นแมนยูก็มีโอกาสเก็บ3คะแนนเพื่อที่จะ ปูทางผ่านเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับแต่ถ้าไม่ได้ ตัวใครตัวมันนะครับอย่าลืมนะหลังเกม เจอกัน ที่เพจของผีเสียมปึก จะได้ยิ้มจะได้บ่นจะได้หัวร้อนคืนนี้ เดี๋ยวได้รู้กันครับ